สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่าน Gulu ยากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยมันจะมีสองด่าน ด่านแรกก็จะเป็นบอสตัวนี้นะครับ ด่านที่สองเป็นบอสระเบิด ซึ่ง บอสตัวนี้ก็ฆ่าง่ายมากครับ เราก็แค่ตีมันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าเกิดมันเรียกแท่น อาอาหาร อาหารเสวยของมันอ่ะ ก็แค่ให้เรา ทำการกดสามแฉกแล้วก็คูณสองเพื่อทำลายนะครับ เดี๋ยวขอเช็คพลัง โอเค ผ่านได้ โดยเราจะเล่นง่ายๆกันอยู่ที่ประมาณ มุม หกสิบ แล้วก็ หกสิบห้า นะครับ หากเราอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตอนบอสมิโลนะครับ ตอนบอสมิโล ถ้าเราอยู่ด้านหน้าให้เราเล่นมุม หกสิบห้า ครับ แต่ถ้าเราอยู่ด้านหลังให้เราเล่นมุม หกสิบ เพราะถ้าเล่น หกสิบห้า นะครับ มันจะติดมุมเกาะด้านบนของบอสนะครับ แต่หากใครสามารถเล่นปาร์ตี้ที่มีการทำลาย แท่นด้านหน้าได้ครบ ก็ไม่จำเป็น ต้องกังวลเรื่องมุมองศาเลยกับด่านนี้ โดยต่อมาหาก แท่นนะครับ เกิดขึ้นมา คนที่อยู่ด้านหลังอ่ะจะปาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่คนที่อยู่ด้านหน้าตรงเนี้ย จะต้องปาประมาณ สิบห้า ครับ ความแรงนะ ความแรงประมาณ สิบห้า มุมองศาต่ำๆหน่อยนะ เอาต่ำสุดเท่าที่ต่ำได้เลย อ่ะ ตรงนี้เราจะปามุมไหนก็ได้ครับ แล้วก็ ปาเท่าที่เอ่อระบบกำหนดมาให้นะครับ ตรงแท่นกลางเนี่ยเราอาจจะเลยนิดเลยหน่อยได้ แต่อย่าไปเลยเยอะเดี๋ยวมันจะปาไม่โดน อ่ะเนี่ยเครื่องสังเวยมาแล้ว เครื่องสังเวยมาแล้วครับ ก็อย่างผมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยผมตีคูณสองอ่ะอย่างเงี้ยเพื่อนเราจริงๆเราต้องยิงคูณสองเอ้ยสอง ยิงลูกลูกทั้งหมดสามแฉกแล้วก็กดคูณสองนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับเนี่ย คูณสองแล้วก็สามแฉก ก็จะทำลายแท่นด้านหน้าครับ ทำให้เราเล่นกันง่ายขึ้น โดยแท่นที่ถูกทำลายเมื่อกี้ไปจะเป็นแท่นเรียกทหารนะครับ เป็นทหาร ทหารแบบสลามนะครับ แท่นเมื่อกี้นี้เป็นแท่นทำให้เราติดแช่แข็ง อันนี้เป็นโล่ อันนี้เป็นเกาะโล่ครับ ตรงผมจะยิงเท่าไหร่ก็ได้ ก็ก็โดน แต่ถ้าอยู่ด้านหน้าตรงนี้ยิงประมาณสิบห้าครับ แล้วปรับมุมต่ำสุดตรงจุดที่ยืน ก็จะทำลายได้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นการโดนยิงนะครับ จะเป็นแบบทำให้เราบอสเนี่ยปล่อย ลูกกลมๆมาใส่เรา ป๊อแปะ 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 เป็นการสุ่มนะครับ ก็อาจจะโดนเราเยอะหรือไม่โดนก็ได้ ถ้าเกิดบอสมีโล่ก็อย่างที่บอกครับ อยู่ข้างหน้านี่มุม หกสิบห้า ครับ อยู่ข้างหลังแบบผมมุม หกสิบ ยิงให้เลยจาก ยิงให้เลยจากค่าพลังสมมติ ตัวเกมกำหนดมาให้เรา สี่สิบ ใช่ไหม แถบ แถบที่เหมาะสม พลัง ความแรงที่เหมาะสมให้เราเพิ่มมาสัก สองถึงสาม หน่วย สองถึงสาม หน่วย มันจะพอดี อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างมุม หกสิบ มุม หกสิบ ให้นะ เพราะว่าผมอยู่ด้านหลังนะ ผมอยู่ด้านหลัง อ่ะผมอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะยิงเลยมาตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะยิงเลยมาประมาณตรงนี้ สี่สิบหก โป๊ะ อันนี้ก็คือวิธีที่เราจะยิงหากบอสมีโล่แล้วอยู่ เราอยู่ด้านหลัง ถ้าอยู่ด้านหน้ามุม หกสิบห้า ครับ แล้วก็ยิงเลยเท่ากันเลยประมาณ สองถึงสาม ความแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อด่านต่อไปกัน ซึ่งด่านต่อไปนะครับ เพื่อนๆ จะต้องเอาน้ำแข็งไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแช่เวลาบอสโกรธนะครับ มันจะเนี่ยน้ำไอเทมน้ำแข็งอันนี้นะครับ เดี๋ยวบอสมันจะทำฆ่าเราทุกคนนะ ถ้าเกิดเราแช่มันไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแช่กัน ด้วยด่านนี้นะครับ ให้ทุกคน เริ่มต้นมานะครับ หาก เพื่อน ที่พลังเยอะที่สุดนะครับ อยู่ฝั่งไหน เช่นตอน ในในตอนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยพลังเยอะสุด เพื่อนคนนี้จะต้องถูกขัง แต่ว่าเพราะว่าเพื่อนคนนี้อยู่ข้างหน้า ผมเป็นคนที่พลังเยอะสุดรองลงมา ผมจะเป็นคนถูกขังนะครับ โดยปกติแล้ว เราจะไม่เดินกันหรอก เราจะไม่เดินกัน แต่ถ้าหากต้องการเดินมาข้างหลังเนี่ย เดินได้ครับ ระเบิดตัวลูกระเบิดที่เกิดมาน่ะ มัน มันจะไอ้นี่ครับ ถ้าเราแต่เรามันมีข้อแม้ว่าเราต้องยืนให้พอดีกันนะครับ ให้อยู่จุดเดียวกันใกล้เคียงกัน แล้วลูกระเบิดอ่ะ มันจะไม่ระเบิด แต่ถ้าเราอยู่ไม่เท่ากันเนี่ย อย่างคนเนี้ย เพื่อนเราเดินไปไปด้วยกันเพื่อให้ลูกระเบิดมันไม่ระเบิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราอยู่เหลื่อมกัน อยู่ไม่เท่ากันนะครับ ระเบิดมันจะระเบิด แต่ถ้าอยู่เท่ากันมันจะไม่ระเบิด แล้วจะทำให้มีประโยชน์ตอนที่ อ่า กง ลงมาขังนะครับ ระเบิดตัวลูกน้องระเบิดของตัวบอสเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำลายกรงให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปยิงเองนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวลูกบอสจะเรียกลูกน้องระเบิดออกมาแล้วครับ ก็จะเดินออกมานะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่เดินนะครับ มันก็จะชนเราคนเดียวที่อยู่ด้านหน้า อ่ะ แต่ถ้าเรายืนเท่ากัน ยืนเท่ากัน มันจะไม่ระเบิด มันจะไม่ระเบิด แล้วเดี๋ยวเราตีบอสกันอีกหนึ่งรอบนะครับ บอสจะขังกรงเราลงมา ขังกรง แล้ว ถ้าหากเราไม่ได้มายืนติดกันเนี่ย เราจะต้องช่วยกันยิงกรงให้เพื่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนจะโดนระเบิดตายนะ แล้วก็ step ต่อมา ขออธิบายล่วงหน้าครับ หากเราต้องการจะยิงบอสนะครับ เวลาบอส ตัวกระพริบกระพริบเป็นสีแดงแล้วมีไฟติดด้านบนตรงหัวตรงนี้นะ ตรงหัวตรงนี้ เราจะยิงยังไง ด่านนี้ผมแนะนำให้ยิงที่มุม หกสิบห้า นะครับ หามุม หกสิบห้า องศาให้ได้นะ หามุม หกสิบห้า องศาให้ได้ครับ แล้ว ยิงเลย หากเนี่ยสัตว์บอสเนี่ย หันหน้าเข้าหาผม ผมต้องยิงเลยไปประมาณห้าครับ อุ้ย อันนี้มันยิงลูกน้องนี่หว่า ผมลืม อ่ะ เอาใหม่ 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 ผมลืม ผมลืม เพราะผมมัวแต่อธิบาย หากเนี่ย หากบอส หันทาง หันตัว ตัวขั้วระเบิดอะครับ หนีจากเราอะ อยู่ห่างจากเรานะครับ ตัวระบบ ระระบบคำนวณการยิงมาให้เราเท่าไหร่ ให้เราบวกไปประมาณ สามถึงห้า ความแรงนะครับ สามถึงห้า ความแรงนะ ความแรงตรงเนี้ย หากให้มา สี่สิบ เราต้องยิงประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ครับ มันเวลาเรากดยิงน้ำแข็งไปมันจะโดนขั้วพอดี แต่หากบอสหันขั้วเนี้ยมาทางเรา ก็คือบอสหันหน้าไปฝั่งเพื่อน อันเนี้ยตอนเนี้ยบอสหันหน้าฝั่งเราใช่ไหม เราต้องยิงแรงห้า แต่ถ้าเกิดบอสหันหน้าไปฝั่งเพื่อนขั้วก็จะหันมาใกล้เรา เราก็จะยิงแรงเพิ่มประมาณสองครับ ประมาณสองนะ ในการยิงมุม หกสิบห้า องศานะครับ นี่คือวิธีการยิงน้ำแข็งนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวผมจะได้ยิง น้ำแข็งให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า แต่ก็นี่คือเป็นการหลักการอธิบายนั่นเอง แต่เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลย เพราะว่าตอนนี้ลูกระเบิดหายไปแล้วใช่ไหม อ่ะ ระบบให้ผมมาที่ ห้าสิบหก นะครับ ผมจะยิงไปที่ประมาณ หกสิบ ปึ๊บ แล้วมันจะลงขั้วพอดีครับ อ่ะ ยิงไปที่ หกสิบ นะครับ แล้วมันจะลงไปตรงขั้วพอดีเห็นไหมเป๊ะ เป๊ะ นั่นก็คือถ้าเกิดเรากดน้ำแข็งไปตอนบอสกระพริบตัวเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวบอสจะกระพริบตัวละ มันก็จะเป็นพอดีเลยกับที่ เราจะแช่แข็งบริเวณตรงนี้ ซึ่งถ้าหากผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเนี่ยขั้วมันอยู่ใกล้ เช่น อย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้คือมันให้ผมมาที่ ห้าสิบหก ใช่ไหมครับ ผมต้องยิงประมาณ ห้าสิบแปด ยิงประมาณ ห้าสิบแปด บอสก็จะถูกแช่แข็งขั้วนะครับ ทำให้ไม่โดนระเบิดตายทั้ง ทั้งทีม แล้วหลังจากนี้ก็จะง่ายเลยครับ แล้วก็ยิงบอสจนตายได้เลย ถ้าเกิดทุกคนในปาร์ตี้พลังประมาณ หกถึงแปดพัน นะครับ ก็ จะ อาจจะโดน ขั้วตรงนี้ครับ สองรอบ แต่หากมี แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ก็จะโดนรอบเดียว ก็จะจบด่าน แค่นี้เองเรียบร้อยเล่นง่ายๆมาก สามารถมา ฝึก ดูคลิปแล้วก็ฝึกเล่นกันก่อนได้ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เจอคนใจดี อาจจะเจอคนบ่นนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมยิงเพิ่มมาแค่สองใช่ไหม แต่บอสหันหลังให้ผมมันจะโดนบริเวณข้างหน้าตรงนี้ ซึ่งถ้าเรากดน้ำแข็งไป มันก็จะไม่แช่แข็งให้เรานะครับ มันก็จะไม่แช่ มันต้องแบบพอดีเป๊ะเลย หรือใกล้มากๆ หรือใกล้มากๆ เวลาเราเล่นธรรมดาเราก็ฝึกยิง หกสิบห้า องศาด่านนี้นะครับ ฝึกยิงไปเรื่อยๆ ทำให้เราจำระยะได้ว่าเราต้องยิงเท่าไหร่ แต่พอดีเมื่อกี้คุยเพลินไปหน่อย เลยไปยิงลูกน้องระเบิดตรงนี้ เพื่อนพิมพ์ว่าอะไรนะ จบโลออกดอกไดโล อ๋อ ไป ลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว ตุ้มตุ้ม จบ จบไหม ไม่จบ ผมต้องยิงปิด ผมก็ยิงธรรมดาทีเดียวไปเลยจ้า พอบอสเลือดน้อยละ ปุ๊บ ไหละโมก เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับวิธีการลงด่าน Gulu ยากนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาสอนเล่นด่านอื่นใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นเผ่าชั่วร้ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จูเบจูเบ โอ้ผมเมื่อไหร่ผมจะได้ของดีๆเนี่ย โอ้โห เพื่อนได้การ์ดกษัตริย์เลย แบบได้การ์ดนะ ไม่ใช่ชิ้นส่วน ดวงดีมาก เดี๋ยวไว้เราดวงของเราคงมาตาหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ จูเบจูเบ